พกส่งไว้ พยายามทำตรงนี้ให้ได้ น้ำหนักตัวอย่าแอนไปข้างหลัง อย่างนี้ไม่เอา ล็อกตัวไว้ ถ้าผมแอนไปข้างหลังอย่างนี้ เวลาปะทะแรงมันจะไม่มีมันจะดันตัวออก เพราะฉะนั้นเก็บน้ำหนักตัวไว้ตรงนี้ แล้วถึงเวลาก็ยัดน้ำหนักตัวอัดเข้าไป ถูกไหม ผมก็ไม่เสียหลัก ถ้าเป็นมีดมันก็แหวกเข้าไป แล้วตรงนี้มันคืออะไร ตรงนี้มันคือ body blow เวลาเรายัด สังเกตนักมวยเวลาต่อยไหมเวลาเขาอัดช่วงลำตัวเขาไม่ได้ยืดตัว เขาส่งน้ำหนักนี้อัดเข้าไป เพียงแต่ของเขามีโหลดก่อน ไม่ว่าจะขาไหนอยู่หน้าขาไหนอยู่หลังเขาโหลด แต่เวลาฟันมีดมันโหลดอยู่แล้ว เราพับตัวรอแล้วถึงเวลาก็ฟันเลย ถ้ามันไกลเราเปิดสืบเข้าไปแล้วฟัน ซึ่งถ้าเกิดเราล็อกท้องส่งสะโพกส่งไหล่ส่งเข่าส่งท้องให้ดีหายใจออกนะครับ ยัดเข้ามา มันก็ลึกขึ้นแบบไม่มีอะไรมืออยู่แค่นี้จากตรงนี้เข้าไปแค่นี้มันจะหนักขึ้น แล้วต่อไปถ้าใช้มือเปล่าทำแบบนี้ดีไหมยัดเข้าไปปุ๊บแบบอยู่ใกล้ๆเลยนะ ตั้งไว้ ล็อกตัว บิดอยู่แค่นี้ ไม่ต้องขยับเยอะ แต่ได้หนักน้ำหนักถูกไหมครับประมาณนั้น